ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน ชีวิตต้องสู้ วันเวลาที่ผ่านไปได้กลืนกินชีวิตและความแข็งแรงของเราไปด้วย เราจึงต้องชิงช่วงทำความดี ก่อนที่เวลาและพยามารจะช่วงชิงไป เมื่อคิดจะทำความดี พึงรีบลงมือทำทันที อย่ามัวผัดวันประกันพรุ่ง เพราะความคิดของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความคิดที่เกิดขึ้นเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ยิ่งช้าก็ยิ่งอ่อนแรง อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม จึงลงมือกระทำ เพราะอาจจะสายเกินไป หรืออาจต้องรอคอยตลอดชีวิต ดังคำสุภาษิตที่ว่า แม่น้ำที่เต็มฝั่ง ไหลรุดหน้าเรื่อยไป ไม่ย้อนกลับฉันใด อายุของมวลมนุษย์ก็เดินหน้าเรื่อยไป ไม่หวนกลับฉันนั้น ความพร้อมนั้นขึ้นอยู่ที่ตัวของเรา เมื่อเจอปัญหาและอุปสรรค ต้องทำหัวใจให้เหมือนมด คำว่าอุปสรรคไม่มีในหัวใจ แม้ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง แดดจะออก เป้าหมายไม่เคยเปลี่ยนแปลง มุ่งสู่จุดหมายเดียวกันทั้งสิ้น กำลังใจเท่านั้นที่จะนำเอาปัญญาและความสามารถออกมาใช้ได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ปัญหาทุกอย่างไม่มีอะไรแปลกใหม่ ถ้ามีความตั้งใจจริงก็จะแก้ไขได้ ปัญหาและอุปสรรคจะเป็นเครื่องทดสอบกำลังใจของเรา ถ้าเราผ่านอุปสรรคไปได้ เราจะมีความปิติและความภาคภูมิใจ สิ่งนี้แหละคือรสชาติของชีวิต ชีวิตของเราเราต้องสู้ให้ถึงที่สุด อย่าท้อถอยโดยเด็ดขาด ดังเช่นความสุข ความทุกข์ก็เช่นกัน เป็นของคู่โลก ถ้าเรามีความเข้าใจในธรรมชาติเช่นนี้แล้ว ชีวิตของเราก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น เพราะหากไม่มีความทุกข์ ไหนเลยจะเห็นคุณค่าของความสุขอย่างแท้จริงได้นั่นเอง